สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็กำลังเดินทางไป แสดงที่ ปลวกแดงระยอง สนามหยังก็
สนามไอ้ข้างบริษัท แอล จี
สนามข้างบริษัท แอล จี เด้อพี่น้องเด้อใกล้ไสก็ไปหัน ตอนนี้ก็กำลังเดินทางออกจากบ้านแล้วนะคะ ตื่นแล้วนะคะสระผมเรียบร้อย อืม บ่ได้ไป ผู้ลางคนก็อาจจะถามว่าบ่ได้ไปพักกับอีหลาติบ่บ่ได้ไปพักจ้ะ
มาพักห้องเจ้าของ
เพราะว่า มาพักห้องเจ้าของเพราะว่า ความสะดวกสบายก็ อยู่ใกล้ใกล้หม้องงานเนาะเมื่อคืนนี้ก็เลยได้มาห้องก่อนเพราะว่าของก็ยังบ่ขนไป แล้วกรุงเทพนี่ก็ ต้องมาพักห้องเจ้าของปวกขึ้นบ่ไหวแล้ว
คนบ่อยู่ปวกมาอยู่แทนว่า
ขอบคุณ อืม ขอบคุณทุกกำลังแรงใจ ขอบคุณพี่ๆน้องๆพ่อๆแม่ๆ เอฟ ซี เนาะ เมื่อคืนนี้ ก็ น้องสาวเอา กระโปรงมาฝาก เอาเสื้อมาฝากแล้วก็ เอฟ ซี เพิ่นเอาเสื้อมาฝาก ฝากมานำแม่น้อยนำก็ขอบคุณหลายๆก็แล้วกัน นะคะ ขอบคุณเอ้ยมีแต่ความฮักความแพง ขอบคุณทิปหน้าเวทีป้อนหายื่นสิบเนาะแม่ติ๋มก็โอ้ ภูมิใจดีใจแฮง ผู้นั้นก็ เอิ้นแม่นมผู้นี้ก็แม่นมโอ้ยขอบคุณหลายๆ ก็ให้ร่ำรวยร่ำรวยกินอย่าบกจกอย่าลงก็แล้วกัน กำลังเดินทางฮอดไสแล้วนี่
ยังไม่ออกจากกรุงเทพเพิ่งจะขึ้นทางด่วน
เพิ่งจะขึ้นทางด่วน
จ้ะ
แล้วก็แป๊บเดียวแล้วเอาก็
เวลาสองชั่วโมง
ใช้เวลาจัก
ประมาณสองชั่วโมงพี่น้อง
สองชั่วโมงถึงละ
อันนี้ออกบ้านบ่ายสามก็ฮอดพุ่นประมาณห้าโมงแลงพอดี
ไปแล้วก็ลวงแต่งหน้าเลย ก็ลวงแต่งหน้า เพื่อที่จะรำฉากแรก ถ้าแล้วมือกับทุ่มเครื่องพี่น้องแม่นมต้อง ต้องต้องแต่งหน้า
ต้องต้องต้องไปไว
ต้องไปไวไปเร็วต้อง วันนี้ไม่มีคิวเลย
เพราะว่าเพราะว่าบางวันทุ่มหนึ่งเพิ่นก็แสดงแล้วจังซี่นะถ้าอยู่ในกรุงเทพนี่สิได้ขึ้นฉากแรกฉากลำแรกเมื่อคืนน้ำมันนองเฮาน้ำมันน้ำมันนองเฮาพุ่น
เปล่า ใช่
สามทุ่มกว่าเนาะจังเล่นเนาะ แม่ขึ้นห้าหกทุ่มแต่งสามทุ่มก็ทัน
แม่น ถ้าเป็นงานเจ้าภาพกะกะประมาณสามทุ่ม สามทุ่มเริ่มแต่งหน้า สามทุ่มนี่ยังทันได้แต่งหน้า หน้าน้อยๆนึงแต่งแป๊บเดียวก็แล้วเลยพี่น้อง
อืม
เป็นจั่งใดน้อผู้ซื้อเลขซื้อเบอร์นี่ยักษ์สิลงมากินไผน้อนี่เนาะ
โอ้ยยังไม่ออก
ยังไม่ได้ออกเลย
อืมเดี๋ยวก็ออกละ
ก็ให้ถูกก็แล้วกันเนาะให้โชคๆมั่นๆร่ำๆรวยๆอยากให้ถูกซุคนพู้นล่ะผู้ซื้อเลขก็ได้แต่ว่าแม่นมบ่ได้ซื้อ
บ่ซื้อบ่ได้ซื้อจักบาทงวดว่าหั้น
อืมผู้ลางคนก็มาเห็นตัวจริงโอ๊ยคือตัวน้อยแท้หั่นนะ <laughs>
แต่ว่าใจอยากซื้ออยู่
บ่เคยผู้ใหญ่จักเทื่อพี่น้อง
แต่ว่าบ่ซื้อดอก เดี๋ยวเสียตังค์
โตน้อยตลอดเลยผู้น้อยอยากผู้ใหญ่อยู่มันหั้นบ่ใหญ่
ครับ คอกนี่แหมอีน้อยน้อยมันทวงคอกคอกอันนี้ไหมคอกกันเก็บเงินทางด่วนนี่ไหม
ก็ ขอบคุณ อ่าฮะ เออก็ขอบคุณ เอฟ ซี ที่มาขอถ่ายรูปมาชื่นชมแม่นมเนาะดีใจเด้พี่น้องมาขอถ่ายรูปนำโอ้ยจะแม่นรู้สึกเป็นเกียรติแรงดีใจแรงบ่ต้องเกรงใจเด้อผู้อยากมาขอถ่ายรูปก็ได้มาโลดอ้าวอ้าวอ้าว
รถเยอะ
มาถ่ายรูปนำแม่นมโลดแม่นมจะแม่นอยากให้มาถ่ายบ่ต้องเอาเงินมาให้ก็ได้มาถ่ายรูป
ถ่ายซื่อๆก็ได้
อืมถ่ายซื่อๆก็ได้บ่เป็นหยังแฮ่งดีดีใจรู้สึกเป็นเกียรติตัวเพิ่นฮักเพิ่นแพงตัวเพิ่นเขามาขอถ่ายรูปเนาะบ่ต้องเกรงใจเด้อผู้ เอฟ ซี ก็ได้โอ้ยอยากไปถ่ายนำเลาแหน่คือบ่กล้าอย่าคิดว่าบ่กล้ามาขอถ่ายโลดแม่นมขอถ่ายรูปแหน่แม่ติ๋มขอถ่ายรูปแหน่คันบ่บอกก็บ่รู้จักเดะว่าสิมาขอถ่ายแม่นบ่ล่ะ
มาได้เลย
แฮ่งภูมิใจดีใจเป็นเกียรติมากๆเลยกะขอบคุณหลายๆกันแล้วกันเนาะสำหรับมื้อคืนนี้มื้อคืนนี้ก็โอ้ยพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี หลายแฮงหน้าเวทีก็เยอะมากเยอะจนเต้ยลาแล้วก็ยังหลายคือเก่าอยู่กะให้ร่ำๆรวยๆให้อยู่ดีมีแรงก็แล้วกันเนาะสำหรับผู้อ่ามาขอถ่ายรูปแล้วก็สำหรับผู้เป็น เอฟ ซี สาวน้อยบ่แม่น เอฟ ซี เพิ่นก็มาคือเก่าเพิ่นก็มาเบิ่ง
เอฟ ซี ใหม่ๆก็มีนะ
เอฟซีหน้าใหม่หน้าเก่าหน้าเก่าหน้าเดิมหน้าใหม่
คนคนภาคกลางก็มี
คนภาคกลางก็หลายแรงบอกว่าโอ้ยบ่เคยผู้อยู่ภาคใต้ก็มีบอกบอกว่าบ่เคยบ่เคย
เคยเบิ่งหมอลำจักเทื่อ
บ่เคยเบิ่งหมอลำจักเทื่อพ้ออีหล่าน้อยหรือว่าอุ๋งอิ๋งเข้ามากะ
เอาเมื่อวานเมื่อวานพี่พี่คนใส่สูทสีชมพูไหมที่ว่าเราเป็นเจ้าของร้านอยู่ประตูน้ำแกเป็นอาของมิ้นท์ชลิดานะเป็นดารานะเรายังว่าเราขนาด
อืม
หลานเป็นดาราเรายังไม่เห่อเลยแต่เรามาดูน้องคนเนี้ย แล้วแล้วแกเพิ่งเคยมานะ
<laughs>
เพราะว่าหมู่เล่าน่ะเป็น
แล้ว
เอฟ ซี องค์อิงตัวยงเลยแหละ
อืม
เพิ่นก็เลยชวนกันมา ขนาดหลานหลานพี่เป็นดาราพี่ก็ยังแบบว่าไม่ได้เห่อเลย แต่ว่าพอน้องชวนมาดูอุ๋งอิง พี่ก็เลยอยากมาลองดูว่าจะยังไงที่เราถ่ายคลิปเอาว่าสันได้บอกว่า
อืมแล้วอันซ่อนแห้ง
เออ
แล้วมานั่งเบิ่งแม่นมแต่งหน้า ทำผมเองเลยเหรอแต่งหน้าเองเลยเหรอ
เจ๊รักเออแล้วชื่อเจ๊รัก
เออ
ขายของ
ร้านแล้วอยู่ประตูน้ำเดี๋ยวสิไปยามแล้วอยู่
ร้านน้องไอซ์ ใบหยกหนึ่งชั้นสาม
เราก็ถาม เราก็ถามมาแต่งแต่งหน้าเองบ่ แม่นมก็เลยบอกว่า แต่งเองจ้าเพราะว่าหมอลำทุกคนต้องเก่งต้องหัดแต่งเองต้องมีประสบการณ์แม่แม่ก็เลยว่าจั่งซี้ เราก็นั่งเบิ่ง เก่งจังเลยว่าซั่น คันบ่แต่งเองก็ จักไผสิมาเฮ็ดให้เนาะพี่น้อง อายุก็ปานนี้แล้วคันแต่งบ่เป็นก็โอ๊ยก็จักสิว่าจั่งใดล่ะ มันต้องเอาตัวรอดไผมันคือว่าหั่นล่ะเวลาก็ได้ แม่นมจะกลับกล้อง กลับกล้องไปเลยนะคะอันนี้ก็คือ นี
ว่าแม่น่แงนขึ้นฟ้าบ่ติ
ว่าล่ะ บ่
รถเริ่มเยอะ มื้อนี้วันหยังวันศุกร์บ่
โอ้ยอย่ามาถามบ้านกับข่อย
เมืองหลวงอันวุ่นวาย
อืมเลย
ถนนบ่โล่งคือบ้านเราเด้พี่น้อง
เห็นบ่พี่น้อง ทางมันเป็นอัน ปีงูปีเขียด
คืออะไร
แตกออกว่ามันหักให้
อ๋อ
หนทาง พุ่นน่ะ ดอกหญ้าในป่าปูนพุ่นน่ะ
อืม
<laughs> บ่อยากตัดอยากบ่อยากตัดอัน
ไม่อยากตัดต่อนะ
บ่อยากตัดต่ออยากให้เห็นการเอาเรียวๆไปเลย
เอาเรียวๆไปเลยเดินทางไปด้วยกัน
อ่ากลับกล้องมาหาแม่นมเลยอ้าว
กล้องนี้มันถ่ายได้กี่นาที
โอ้หลายนาที
บ่ มื้อนี้วันศุกร์บ่คนไปเที่ยวบ่ฮึ แต่ว่ามันสิวันหยังก็ติด
เอากล้องเอากล้องนี้ก็ได้เลย บ่ได้บ่ได้มีการตัดต่อดีเก้านาทีแล้วนี่
เลียวๆไปเลยนะ
เลียวไปเลยไม่ต้องตัดต่อ บอสเราโหลดมาให้เลยนี่ <laughs> ให้บอสเฮ็ดให้ บอสก็โอ้ดีหลายแม่นมมาถือหม้องดีแฮง องค์กรสาวน้อยหนักแน่นมากแล้วก็ดี
ตั้งตั้งแต่อยู่หมอลำมานี่ หม้องนี้นี่เพิ่นมีทางทำมาหากินให้ให้ ให้หลายกว่าซุหม้องที่ผ่านมา แบบว่ามีช่องทางแบบว่า คือจั่ง YouTube จั่งซี้เพจจั่งซี้
มีทุกช่องเลยพี่น้อง
ใช่ไหมมันก็เป็นรายได้เสริมขึ้นมา
แม่ หาบ่ได้อีกแล้ว
อืม
แล้วก็องค์กรดีๆแล้วก็กัลยาณมิตรที่ดี ของ องค์กรสาวน้อยเนาะ แล้วก็ มีหัวหน้าดีมีบอสที่ดีแล้วก็ คุณแม่สุภาพ ทุกคนล่ะทั้งปาอำนาจทุกคนจะดีหมดเลยทั้งอ้ายการใช่ทั้งปิยพรทั้งลุงนภาดีน้อง นุ่งก็ดีลูกเต้าก็ดีหมดทุกคนพี่น้องอยู่แล้ว อบอุ่นแล้วก็สบายใจ ดีใจแฮงที่ได้มาอยู่หม้องดีแม่นมมาอยู่สองปี ถึงไป
ตุลาถึงสองปี
ตุลาจะถึงสองปีแต่ความผูกพันน่ะมันหลายกว่าสองปี เพิ่นก็อยู่ เพิ่นก็ให้เกียรติเราเนาะบ่ว่าสิเป็นบอสเป็นซ้อเป็นซ้อนุชเป็น ทุกคนนั่นล่ะดีดีแฮง อยู่ อยู่แล้วสบายใจอยู่แล้ว คือว่าล่ะคับที่อยู่ได้คับใจอยู่ยากแต่ว่า ตั้งแต่นับตั้งแต่มื้อแรกที่ย่างก้าวเข้ามาอยู่สาวน้อยก็ รู้สึกว่า ผูกพันแฮง มีแต่คนดีๆเข้ามาหาในชีวิตบ่ว่าสิเป็นพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ก็ ดีแฮง ก็ต้องขอบคุณ พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เนาะพี่ๆน้องๆ ที่เฮ็ดให้แม่นมมีได้ทุกมื้อนี้แล้วก็ยืนหยัดได้ทุกวันนี้เพราะ สิขาดบ่ได้ก็คือพี่น้อง เอฟ ซี นั่นเอง ก็ให้เจริญรุ่งเรืองเนาะเอาคลิปนี้ในการเดินทางเนาะ เดี๋ยวจะถึงเราจะถ่ายให้ดูอีกทีนึง ประมาณชั่วโมงกว่าก็ฮอดแล้วพี่น้องไปก็สิลวงแต่งหน้าพอดี
หาโมง
ขอบคุณหลายๆนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับช่องติ๋ม กุสุมา ลำเพลิน Official ด้วยนะคะแล้วก็ในเพจนำเด้อพี่น้องเด้อฝากแน่ขอบคุณค่ะ